สวัสดีครับ นี้ ThaiDphoto จะมาแนะนำ App ที่ใช้ในการช่วยให้เราถ่ายภาพดวงจันทร์หรือว่าหาตำแหน่งขึ้นตกของดวงจันทร์หรือว่าจะหลบหลีกวันที่พระจันทร์เต็มดวงเวลาเราถ่ายดาวนะครับ เราก็ต้องหลบพระจันทร์ช่วงวันที่พระจันทร์สว่างมากๆเพื่อเราจะได้ถ่ายติดดาวได้เยอะๆ ถ้าพระจันทร์สว่างมากเนี่ยแสงพระจันทร์ก็จะกลบดาวไปหมดนะครับ โปรแกรมที่เราใช้ก็คือโปรแกรมตัวนี้ครับ Moon Seeker ซึ่งมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ มีทั้งแบบจ่ายตังค์และไม่จ่ายตังค์นะครับ ถ้าจ่ายตังค์ก็ฟังก์ชันก็จะเยอะขึ้น โปรแกรมตัวนี้ใช้งานง่ายครับ ก็ มาหน้าแรกก็จะเป็นเรื่องเฟสนะครับ ก็จะบอกว่าพระจันทร์ เต็มดวง พระจันทร์ มืดสนิทหรือหนึ่งส่วนสี่อะไรอย่างเงี้ย ในวันไหนขึ้นกี่โมงอะไรยังไงนะครับ ก็จะดูได้ที่หน้านี้ หรือว่าเราอยากรู้ว่าในแต่ละวันของเดือนเนี่ยพระจันทร์เป็นยังไงนะครับ เช่นผมจะไปเที่ยววันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ผมก็คลิกเข้ามาวันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า พระจันทร์จะขึ้นนะครับ เวลา เจ็ดโมงสิบเก้านาทีตอนเช้าพระจันทร์ขึ้น พระจันทร์ตกตอน หกโมงสี่สิบหกตอนเย็นนะครับ ก็อันนี้เป็นเดือนเดือนเดือนมืดนะครับ พระจันทร์สว่างแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ แสดงพื้นที่แค่ สิบห้าจุดหนึ่ง องศาเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ดู แนวโคจรพระอาทิตย์พระจันทร์ขึ้นตรงไหนตกตรงไหน แนวโคจรเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ว่าเวลาเราเราเปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้เราเอาไว้เอามือถือวางนะครับ วางกับพื้น วางกับ วางราบนะครับ แล้วก็ดูแนวที่พระจันทร์จะขึ้นจะตกนะครับ อันที่เจ๋งจริงๆคือตัวนี้ครับ สาม ดี View สาม ดี View เนี่ย มันจะกล้องก็จะทำงานนะครับ จะมองเห็นวิวด้านหลัง นะครับว่าแล้วก็เขาจะบอกตำแหน่งที่พระจันทร์อยู่ในขณะนั้น ลูกศรนี้ครับจะพาเราเข้าไปหาดวงจันทร์นะครับ อย่างตอนนี้พระจันทร์อยู่ตรงไหนนะครับ ก็พระจันทร์อยู่ตรงนี้เลย นะฮะ นี่ นะครับ ก็คือพอเราเปิดกล้องเนี่ยนะครับ พอดีตอนนี้คุณจะไม่เห็นอะไรเพราะว่าผมอยู่ในห้องที่มืดสนิทนะครับ เพื่อให้เห็นหน้าจอได้ชัดก็เลยจะไม่เห็นวิวด้านด้านนอกนะฮะ แต่นี้ก็คือเราจะเห็นเลยครับว่าพระจันทร์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ คือกล้องพอเปิดมันก็จะเห็นวิวด้านหลังใช่ไหมครับ วิวด้านหลังก็จะมาซ้อนกับแนววงโคจรของดวงจันทร์แล้วก็เห็นว่าเอาตอนนี้พระจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะพระจันทร์จะมาตรงนี้นะฮะ ตอนที่เส้นศูนย์สูตรนะครับ ในเวลาเจ็ด เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ของวันที่ นะครับตอนนี้ หกโมงก็จะอยู่ด้านนี้นะครับเราก็จะเห็นวงโคจร นะฮะ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับก็เราใช้สมมติว่าผมอยากดูว่า เนี่ยวันนี้ผมอยากถ่ายพระจันทร์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มาตั้งกล้องตรงนี้ นะครับ เวลาเท่าไหร่เจ็ด เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม ก็คือหนึ่งทุ่มนะครับพระจันทร์จะขึ้นตรงนี้ นะครับแต่ตอนนี้พระจันทร์อยู่ด้านนี้อยู่ นะอันนี้คือจุดที่เราจะใช้งานนะครับหรือบางทีผมกำลังถ่ายดาวอยู่สมมติผมจะถ่ายดาวตรงนี้นะครับผมอยากรู้ว่าเออวันนี้พระจันทร์จะขึ้นกี่โมงก็สามารถมาดูมาดู วงโคจรตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ชอบถ่ายดาวหรือถ่ายดวงจันทร์นะครับ